พอสมาธิมีกำลังสูงขึ้น มีการเอิบอิ่มมีความปลื้มใจมีความเต็มใจไม่อิ่มไม่เบื่อในการทำอย่างนี้เข้าถึงเขตอุปจารสมาธิ พอถึงอุปจารสมาธิคือสมาธิเฉียดฌาน ถ้าตามลักษณะการปฏิบัติเรียกว่าปีติ ปีติแปลความอิ่มใจเกิดขึ้น การถึงปีตินี่จะมีความเอิบอิ่มใจไม่อยากอิ่มไม่อยากเบื่อไม่อยากเลิก อยากจะทำเรื่อยๆตั้งใจทำสมาธิเมื่อไรก็ได้เมื่อนั้น บางทีทำงานทำการอยู่มือกำลังทำงานใจเริ่มตั้งสมาธิขณะทำงานสมาธิก็ทรงตัว แต่อาจจะอยู่ได้ไม่นานนักก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าการเข้าสมาธิได้เร็ว การเข้าสมาธินั้นถ้าเร็วเท่าไรก็ยิ่งดี อย่างนี้ถือว่าเข้าถึงปีติ พอเข้าถึงปีติแล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคน ควรจะทราบว่าอาการของปีติจริงๆนะมีห้าอย่าง เรื่องอาการของปีติที่ก็มีหลายคนที่มีความไม่เข้าใจ พอถึงอาการของปีติเข้าบางคนก็หนักใจบ้างทุกข์ใจบ้างคิดจะเป็นอะไรอยากจะเลิกเสียบ้างอยากจะทำให้คลายตัวบ้าง ความจริงถ้าสมาธิถึงตอนนั้นมันก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าอาการของปีติก็เป็นไม่เหมือนกันทั้งหมดทุกคนบางคนก็สัมผัสอย่างเดียวบ้างบางคนสัมผัสสองอย่างสามอย่างบ้าง อาการของปีติจริงๆมีห้าอย่างก็มีพวก มีพวกปรารถนาพุทธภูมิเข้าไปถึงขั้นสูง จึงจะผ่านปีติทั้งห้าอย่าง อาการของปีติอันดับแรกก็คือหนึ่งขนพองสยองเกล้า นั่นก็หมายความว่าขณะที่ภาวนาอยู่ สักครู่หนึ่งประเดี๋ยวหรือประเดี๋ยวเดียวก็ตาม จะมีอาการขนลุกสู้ซ่าทั้งตัว แต่จิตใจเริ่มเป็นสุขมากขึ้น อาการอย่างนี้เป็นอาการของปีติตอนที่หนึ่ง จะในบรรดาญาโยมและท่านผู้นักปฏิบัติทุกท่านจะพึงทราบว่าเวลานั้นอาการขนลุกสู้ซ่าเกิดขึ้นก็ตาม แต่ว่าจิตใจจะมีความเป็นสุขมากสมาธิจะทรงตัวมาก ให้ทราบว่านั่นเป็นอาการของปีติไม่ใช่อาการผีหลอก บางคนก็เข้าใจว่ามีอาการผิดปกติอยากให้อาการนั้นเลิกไป แต่ถ้าว่าถ้าอาการของสมาธิยังทรงอยู่ขณะนั้นลำดับนั้น อาการนั้นก็จะปรากฏอยู่เวลาที่เจริญสมาธิ แต่เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็จงอย่าใจเข้าไปบังคับ พอนั่งปั๊บอาการอย่างนั้นยังไม่ปรากฏก็คิดอยากจะให้มันปรากฏอันนี้จิตฟุ้งซ่านใช้ไม่ได้ ก็จงอย่าสนใจในมันอาการจะปรากฏหรือไม่ปรากฏก็ตาม เรามีหน้าที่รู้ลมหายใจเข้าออก มีหน้าที่รู้คำภาวนา ก็ตั้งใจจับที่ลมหายใจเข้าออกจับที่คำภาวนา ในขณะที่จิตเข้าถึงปิติตอนนี้เป็นอุปจารฌานจิตเริ่มเป็นทิพย์ ตอนที่จิตเป็นเริ่มเป็นทิพย์นี่อาจจะมีภาพปรากฏทางใจ แต่ว่าเราคิดว่าเป็นทางตา บางท่านเห็นภาพสีเขียวบ้างสีแดงบ้างสีเหลืองบ้าง บางทีก็เห็นภาพเป็นพระพุทธเจ้าลอยมาบ้างพุทธรูปลอยมาบ้าง เห็นเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นวิมานบ้าง ภาพทั้งหมดที่ปรากฏในพระจิตเราเริ่มเป็นทิพย์ แต่ได้ว่าภาพที่ปรากฏขึ้นนี้จะมาแป๊บเดียวก็หายไป ทุกคนยังอย่าสนใจในภาพ ความจริงที่หายไปในภาพเขาไม่ได้หาย ที่หายไปคือกำลังใจเราเห็นภาพเขาเกิดความตกใจจิตสะดุด ลดจากสมาธิส่วนนั้นต่ำลงมาก็ไม่สามารถจะเห็นได้ อารมณ์ใจที่เป็นทิพย์ก็มีอยู่จุดเดียวเฉพาะอุปจารสมาธิ ฉะนั้นขอทุกคนมาปรากฏภาพอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น จงอย่าสนใจในภาพ เอาจิตเข้าหันเข้ามาจับรู้ลมหายใจเข้าออกภาวนาไปตามเดิม ให้สังเกตดูว่าถ้าจิตเรายังทรงตัวระยะนั้นมีสมาธิระยะนั้นภาพจะยังอยู่ ถ้าจิตเป็นสมาธิลดต่ำลงมาภาพจะหายไป ตอนนี้ก็มีความสำคัญในคนบ้ากันตอนนี้ก็มาก เขาติดในภาพ เคยเห็นภาพสวยสดงดงามก็เริ่มติดใจในภาพ ในตอนวันหลังๆเริ่มปฏิบัติใหม่ตั้งใจนึกอยากจะเห็นภาพ มันก็ไม่เห็น ในเมื่อไปเห็นก็มีความขยันหมั่นเพียรมากขึ้นนั่งนานเข้าปฏิบัตินานเข้าไม่พักไม่ผ่อน อยากจะเห็นภาพมันก็ไม่เห็น ในที่สุดกินไม่ได้นอนไม่หลับเกิดอาการความกลุ้มเป็นโรคประสาทอันนี้ต้องระวัง เรามีหน้าที่อย่างเดียวต้องไม่สนใจในภาพ ให้การอยากในจิตฟุ้งซ่าน ต้องสังเกตให้ดีว่าภาพที่เราจะพึงเห็น เป็นอาการที่เราไม่ต้องการอะไรเลย เป็นอาการที่เราต้องการรู้เฉพาะลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนา เมื่อจิตรู้เฉพาะลมหายใจเข้าออกรู้เฉพาะคำภาวนาเวลานั้นจิตก็ว่างจากกิเลส เมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมณ์ใจก็เริ่มเป็นทิพย์ ในเมื่ออารมณ์ใจเริ่มเป็นทิพย์ก็สามารถเห็นภาพ ที่เป็นทิพย์ได้ยินเสียงที่เป็นทิพย์ได้ตอนนี้ต้องระวัง ในอาการของปีติที่สอง คือ น้ำตาไหล ปิติขั้นที่สองถ้าปรากฏกับใครอย่างนี้จะมีน้ำตาไหลเพราะเริ่มทำสมาธิ จิตเริ่มเป็นสุขเข้าถึงจุดนี้แล้วน้ำตาจะไหล แต่บางคนมีปิติทรงตัว เมื่อเลิกจากเจริญสมาธิไปแล้วไปคุยกับใครเข้าจิตเกิดความปลื้มน้ำตาไหล บางคนมารายงานบอกว่าร้องไห้แต่ความจริงไม่ใช่ร้องไห้ ร้องไห้นี่ต้องเป็นอาการของการเสียใจและดีใจเกินไปเสียใจเกินไปจึงร้องไห้ แต่การอย่างนั้นเป็นอาการก็ปีติกรรมฐานคือความอิ่มใจ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายถ้าอาการอย่างนั้นปรากฏขึ้นมันจะน้ำตาจะไหลก็ปล่อยให้มันไหลไป อย่าลืมว่าขณะที่ขนลุกสู้ซ่าก็ตามน้ำตาไหลก็ตามเวลานั้นจิตเป็นสุข คือเข้าถึงปีติมาถึงปีติก็เข้าสุข เป็นอาการใกล้จะถึงฌาน ตอนนี้อาการที่สามของปีติก็มีการโยกโคลงร่างกายโยกโคลง เวลาเริ่มทำสมาธิพอจิตใจเริ่มจะใช้งานได้ พอเริ่มเข้าถึงปีติปีติมีกำลังสูงขึ้น ร่างกายจะโยกไปโยกมาโยกข้างหน้าโยกข้างหลังบางทีโยกลงไปหัวก็ใกล้จะถึงพื้น แต่มันก็ไม่ล้มมันก็เงยมาได้เองแล้วโยกซ้ายโยกขวาเป็นต้น อาการอย่างนี้ก็มีหลายๆคน ที่มีความเข้าใจว่าเกิดอาการวิปริตวิปริตกับร่างกาย อยากจะให้เลิก ความจริงไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น ในเมื่อขณะใดที่จิตเข้าถึงปีติส่วนนี้ และจิตมีความเอิบอิ่มจิตมีความสุขเข้าถึงขั้นที่สี่ของปฐมฌาน กำลังจะเข้าปฐมฌานอยู่เป็นความดี ก็ไม่ต้องวิตกไม่ต้องกังวลว่าร่างกายไปโยกไปโยกมาโยกมาโยกไปยังไงก็ช่างของมัน เพราะการเจริญกรรมฐานเราต้องการอย่างเดียวคือจิตเป็นสุข คำว่าจิตเป็นสุขก็หมายความเวลานั้นกิเลสไม่ยุ่งกับจิตจิตห่างจากกิเลส เมื่อจิตห่างจากกิเลสกังวลมันก็ไม่มีมีอารมณ์ความสุขร่างกายเป็นไงก็ช่าง ถ้าปีติก้าวสูงขึ้นไปอาการโยกทางร่างกายจะไม่มี หรือว่าถ้าจิตลดลงจากปิติส่วนนี้อาการโยกก็จะไม่มีเหมือนกัน ฉะนั้นถ้ามีอาการโยกไปโยกมาโยกมาของร่างกายก็ปล่อยไปตามเรื่องคุมใจไว้ทรงตัว อาการทรงใจให้คุมใจทรงตัวสังเกตว่าขณะนั้นถ้ายังมีความเอิบอิ่มอยู่มีความปลื้มใจเป็นอาการของปิติ ถ้าเวลานั้นพร้อมๆกับความอิ่มใจเกิดความสุขอย่างยิ่งยอดยิ่ง เป็นความสุขที่เราไม่เคยไม่เคยพบบริการก่อนอย่างนั้นเข้าถึงสุขของกรรมฐานในปฐมฌาน และต่อไปก็อาการของปิติข้อที่สี่ที่เรียกกันว่าอุเพงคาปิติ ปิติข้อที่สี่นี้ถ้าตามแบบท่านบอกว่าจะมีการตัวลอยขึ้นบนอากาศ แต่ส่วนที่ปฏิบัติจริงๆจะเต้นปึงปังคงคลางคล้ายๆกับปลุกพระ บางรายก็มีการยืนขึ้นบ้างทำท่านู้นทำท่านี้บ้าง แต่ว่าจิตเป็นสุข จิตมีความเอิบอิ่มจิตมีความสุขมาก และบางท่านเมื่อนั่งแล้วพอจิตทรงตัวในด้านนี้ก็ตัวลอยขึ้นบนอากาศ ถ้าตัวลอยมันก็ลอยสูงตามกำลังอย่างอย่างวิหารนี่มีเพดาน ถ้ามันลอยสูงขึ้นไปศีรษะไปกระทบเพดานมันจะกระทบเบาๆมันก็จะลอยกลับมานั่งที่เดิมตามเดิมมันจะไม่ไปไหน ให้การนั่งก็จะทรงตัวเหมือนเก่าทุกอย่าง ร่องรอยเดิมจะไม่คลาด อาการเต้นเหมือนปลุกพระก็ดีในการตัวลอยบนอากาศก็ดีเป็นเป็นปีติที่สี่เขาเรียกว่าเป็นคาปีติ นี่ถ้าอาการเป็นอย่างนี้จิตมันก็เป็นสุขมากขึ้น ขอจงอย่าอย่าอย่าคิดว่าอยากจะเลิกจากมันก็ปล่อยมันไป ถ้าจิตสูงขึ้นไปก็อาการนี้ก็จะหมด ก็จะงดจะเลิกไป ต่อไปก็เป็นอาการของปีติที่ห้า ที่เรียกว่าพรณาปีติ อาการปีติที่ห้านี้อันดับแรกจะมีความรู้สึกว่ามีความสดชื่น เป็นพิเศษ ร่างกายจะรู้สึกว่าร่างกายใหญ่จะสูงขึ้น หน้าตาจะใหญ่ขึ้น หน้าตาจะใหญ่ใจจะสูง เป็นความรู้สึกนะแล้วก็จะมีเหมือนแค่ลมออกจากร่างกาย ริ้ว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 กายจะเบาเข้าไปทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยหน่อย ในที่สุดถ้าถึงที่สุดของกรรมฐานปีติกองนี้จะมีความรู้สึกว่าร่างกายไม่เหลือเลย ทางร่างกายจะไม่มีความรู้สึกเลย จะมีรู้ความรู้สึกว่าหน้ากับหัวมันโตใหญ่เป็นพิเศษ แต่ก็จะมีความสุขอย่างยอดเยี่ยมจิตจะมีความปราบปลื้มจิตจะมีความสุขมาก อาการอย่างนี้เป็นอาการของปีติที่ห้าที่เรียกว่าพรณาปีติ ตอนนี้มาขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทรับฟังอีกทับทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าอาการของปิติที่ห้าคือหนึ่ง ขนพองสยองเกล้าคือขนลุกสู้ซ่า สองน้ำตาไหลสามร่างกายโยกโคลง สี่ตัวลอยขึ้นบนอากาศห้าการซาบซ่าน เป็นนั้นว่าปีติทั้งห้าอย่างนี้ก็จะไม่ปรากฏแก่ทุกคนทั้งห้าอย่าง เว้นไว้แต่ว่าท่านผู้นั้นจะเป็นนักปฏิบัติเพื่อปรารถนาพุทธภูมิ และก็เป็นพุทธภูมิขั้นสูง ใกล้บารมีเต็ม จะต้องผ่านปีติทั้งห้าอย่างนี้เพราะพุทธภูมิเป็นหลักวิชาครู จำเป็นต้องไปสอนคนอื่นฉะนั้นอะไรจะมีบ้างต้องกระทบหมด